และขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ ก็มาถึงณบริเวณเวทีมอบรางวัลเนื่องในวันสุนทรภู่ครูกวีศรีสยามแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านซิสเตอร์จำเรียนถาวรศิลป์บริเวณด้านหน้า เวทีครับ นักเรียนเตรียม กราบ หนึ่ง สอง สาม ครับก็คณะคุณครูและนักเรียนก็ขอกราบสวัสดีซิสเตอร์ผู้อำนวยการนะครับซิสเตอร์จำเรียนถาวรศิลป์ นะครับที่ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่วันนี้เสียสละเวลามามอบรางวัลเนื่องในวันสุนทรภู่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านซิสเตอร์นะครับ มอบเกียรติบัตรนะครับในการประกวด งานต่างๆนะครับเนื่องในวันสุนทรภู่ โดยมีรายการดังต่อไปนี้ครับ
ผลการประกวดแข่งขันกิจกรรมวันสุนทรภู่ครูกวีศรีสยาม ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนมารีวิทยากบินทร์บุรี กิจกรรมแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงณัชชา วัชราคม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงณัฐริกาบุญชอบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงกนทิชาโสภาปัจจุสมัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงนภสร สิงห์ขอน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงภัคมลธรรมากร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงวีจุฑาเจริญงาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงฟิโอเรนซ่า อัมบารา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงปิ่นมนัสพาขึ้นพร้อม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงอันมาดาจิตอักษร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงสุพิชชาสิงหนาถ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงอริสาคำใส รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงปัญญาพรปิ่นทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงกุลจิรา โรจนกสิกิจ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงเจนนาดีจรัส รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายไตรวิทย์อิ่มรำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงกฤษณาเปี่ยมพริ้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงนิชารัตน์ธรรมรงประพัฒน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงภัคพรสิงห์ขอน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงกันติการสันธิ
รายการต่อไป กิจกรรมแข่งขัน Mind Mapping ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงวรพัฒน์รดา สวัสดีป.1/1 เด็กชายรณกรแนวดงป.1/3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงณัชชา วัชราคมป.1/3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงศศิตาภา สิงห์มากป.2/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงปัญญาการ ปุริเกษมป.2/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงนภศรสิงห์ขอนป 2/4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงปิ่นมนัส พาขึ้นคล้องป 3/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงสินสุดามุสิกาป 3/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงเอวาลิน เฉินป 3/1 เด็กหญิงเมลานี มั่นจิรบรรเจิดป 3/3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงกนกดาริน เฉินป 4/2 เด็กหญิงทารัน ต้นชัยสวัสดิ์ป 4/4 เด็กหญิงพิมมตา ดวงยิหวาป 4/4 เด็กหญิงกัญชพร สุขสมศีลป 4/5 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงกฤษณาหลวงพริ้งป 5/5 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงมนัสลันหงวิไลป 5/3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายทวีสิน ใจตรงป 5/5 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงเต็มใจเมตตาประสบกิจป 6/4 เด็กหญิงภัคพรสิงห์ขอนป 6/4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายจิรพัฒน์เพชรหินป 6/1
คลิปนี้นะคะก็เป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัล การประกวดคัดลายมือนะคะ แล้วก็การประกวด Mind Mapping ในกิจกรรมวันสุนทรภู่ครูกวีศรีสยามนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้ 2 รายการก่อนนะคะ เดี๋ยวรายการต่อไปเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ MVK Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ